สวัสดีครับพบกับสุรข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ทุกชาติมีสิทธิ์คว้าแชมป์บิ๊กอ๊อดกล่าวหลังพิธีการจับสลากอาเซียนคัพ 2022 พลตำรวจเอกดร.สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับนายกสมาคมฟุตบอลไทยเผยหลังทราบผลการจับสลากฟุตบอลอาเซียนคัพ 2022 ชี้ทุกชาติมีสิทธิ์คว้าแชมป์เพราะฟุตบอลยุคนี้ต่างก็พัฒนากันไปไกลโดยเมื่อวันที่ 30 สิงหาคมที่ผ่านมาครับตามเวลาประเทศไทย 14.00 น.พลตำรวจเอกดร.สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้เข้าร่วมพิธีการจับสลากแบ่งสายการแข่งขันฟุตบอล AFF Mitsubishi Electric Cup 2022 ณ โรงแรมแชงกีล่ากรุงเทพประเทศไทยนะครับซึ่งหลังการจับสลากเสร็จสิ้นแล้วทางบิ๊กอ๊อดพลตำรวจเอกดร.สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงก็ได้มากล่าวว่าทุกสายมีความสำคัญไม่ว่าจะสายไหนจะดีกว่าสายไหนเพราะฟุตบอลในยุคสมัยใหม่นี้ทุกประเทศมีการพัฒนาอย่าไปดูแคลนทีมชาติไหนอ่อนทุกชาติมีสิทธิ์ที่จะชนะและจะเป็นแชมป์ได้ถ้าเขามีโอกาสที่สำคัญคือถ้าเราอยากจะชนะเราต้องพัฒนาและทำให้ดีที่สุดเป็นเรื่องปกติของความคาดหวังคาดหมายเป้าหมายทุกทีมต่างก็คาดหวังมีเป้าหมายในการแข่งขันเหมือนกันหมดทุกชาติทุกทีมทุกชาติต้องการชัยชนะเป็นเรื่องปกติของกีฬาไม่ใช่เรื่องแปลกที่ทีมชาติไทยจะคาดหวังเช่นเดียวกับชาติอื่นทุกชาติพัฒนาทุกชาติมีศักยภาพและมีโอกาสคว้าชัยชนะเหมือนกันและเท่าเทียมกันการเตรียมทีมเป็นเรื่องปกติโค้ชก็ต้องคุยกับทางสมาคมว่าจะเตรียมทีมอย่างไรทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นเรื่องที่โค้ชจะต้องรับผิดชอบในการเตรียมทีมและเลือกทีมและเลือกนักกีฬาสมาคมก็จะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้สำหรับผลการจับสลากแบ่งสายรายการ AFF Mitsubishi Electric Cup 2022 ทีมชาติไทยอยู่ในกลุ่ม A นะครับร่วมสายกับฟิลิปปินส์อินโดนีเซียกัมพูชาบรูไนหรือติมอร์เลสเตโดยมีการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มดังนี้นะครับวันที่ 23 ธันวาคมพบกับบรูไนหรือติมอร์เลสเตที่จะพบกับไทยนะครับวันที่ 29 ธันวาคมไทยพบกับฟิลิปปินส์วันที่ 1 มกราคมอินโดนีเซียพบกับไทยและวันที่ 4 มกราคมไทยพบกับกัมพูชา กองสลากพลัดเปิดตัวเป็นผู้สนับสนุนหลักศึกไทยลีก 3 ใช้ชื่อกองสลากพลัดลีกกองสลากพลัดแพลตฟอร์มและเว็บไซต์รับซื้อขายลอตเตอรี่ออนไลน์แบบถูกกฎหมายชื่อดังเปิดตัวเป็นผู้สนับสนุนไทยลีก 3 ฤดูกาลใหม่นี้การแข่งขันฟุตบอลไทยลีก 3 หรือลีกอาชีพระดับดิวิชั่น 3 ของประเทศไทยที่กำลังจะกลับมาทำการแข่งขันอีกครั้งในเดือนกันยายนนี้ได้เปิดตัวผู้สนับสนุนหลักของศึกไทยลีก 3 อย่างเป็นทางการโดยได้กองสลากพลัดแพลตฟอร์มและเว็บไซต์รับซื้อขายลอตเตอรี่ออนไลน์แบบถูกกฎหมายเข้ามาสนับสนุนโดยใช้ชื่อลีกว่ากองสลากพลัดสำหรับการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก 3 จะเริ่มต้นแข่งขันกันในวันที่ 10 กันยายนนี้และจะสิ้นสุดฤดูกาลในวันที่ 21 พฤษภาคมนี้นะครับ ครั้งนี้จะสนุกและตื่นเต้นมาโน่ โพลกิ้งเชื่อบรรยากาศจะสนุกขึ้นหวังได้แข้งดีที่สุดกรำศึกหนนี้ป้องกันแชมป์มาโน่ โพลกิ้งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยเชื่อฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนครั้งนี้จะแตกต่างจากเดิมและจะสนุกตื่นเต้นขึ้นหลังจากจะใช้รูปแบบเตะแบบเย้าเยือนพร้อมหวังได้แข้งที่ดีที่สุดมากรำศึกในครั้งนี้ก็หลังจากจบงานแถลงข่าวและจับสลากแบ่งสายศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนหรือ AFF Mitsubishi Electric Cup 2022 เมื่อวันที่ 30 สิงหาคมณห้องบอลรูม 3 โรงแรมเชกิล่ากรุงเทพล่าสุดมาโน่ โพลกิ้งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดใหญ่เดินทางมาเข้าร่วมงานแถลงข่าวและจับสลากแบ่งสายฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนในช่วงบ่ายที่ผ่านมาด้วยล่าสุดนะครับมาโน่ โพลกิ้งได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อถึงความพร้อมและการตัดตัวนักเตะในครั้งนี้ไว้ว่าการที่ฟุตบอล AFF กลับมาเล่นกันแบบเย้าเยือนอีกครั้งผมเชื่อว่าจะมีบรรยากาศในการแข่งขันที่จะสนุกตื่นเต้นยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนแต่ต่างจากครั้งที่ผ่านมาซึ่งเล่นในรูปแบบบับเบิ้ลทำให้การเตรียมทีมการฝึกซ้อมหรือการเข้าชมเกมของแฟนบอลมีปัญหาพอสมควร การอยู่ในสาย A ผมไม่ได้มองว่าทีมไหนแข็งแกร่งกว่าทีมไหนเช่นเดียวกับสายอื่นไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียสิงคโปร์ลาวหรือเวียดนามเราเพียงแค่ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดศึกษาแนวทางการเล่นของแต่ละทีมแต่ละนัดเพื่อให้ได้ผลการแข่งขันที่เราต้องการส่วนเรื่องตัวนักเตะเราพยายามดูฟอร์มการเล่นของนักเตะในประเทศให้ได้มากที่สุดเพื่อหานักเตะที่พร้อมที่สุด นอกจากนี้เรายังหวังได้ตัวผู้เล่นที่อยู่ต่างประเทศมาร่วมทีมด้วยแต่ทีนี้เท่านั้นต้องรอดูถึงณตอนนั้นว่านักเตะคนใดพร้อมหรือสมบูรณ์แบบมากเพียงไหนมาโน่กล่าวปิดท้าย งานเข้าเหงียนกวงไห่ซะแล้วบทสรุปโป FC เหงียนกวงไห่นะครับสตาร์ทีมชาติเวียดนามได้รับโอกาสเพียงแค่ 5 นาทีสุดท้ายของเกมก่อนหล่นไปอยู่ในอันดับสุดท้ายของตารางคะแนนโป FC นะครับสังกัดของเหงียนกวงไห่แข้งระดับซูเปอร์สตาร์ทีมชาติเวียดนามพบกับซีนในลีกเดิงของฝรั่งเศสแมตช์ที่ 6 ของฤดูกาลเริ่มต้นเพียงแค่ 7 นาทีเท่านั้นโป FC บุกขึ้นนำเจ้าถิ่นซีนไปก่อน 1-0 จากนั้นในนาทีที่ 23 เจ้าถิ่นก็ไม่ได้ประตูตีเสมอสำเร็จ 1-1 จากการทำประตูของเอลอาร์บราดี จบเกมในครึ่งแรกครับซีนเสมอกับโป FC 1-1 เข้าสู่ครึ่งหลังทั้งคู่ไม่สามารถทำอะไรกันได้กระทั่งเข้าสู่นาทีที่ 85 ดิเอียโตโลกุนซือใหญ่ของโป FC จากการส่งเงียนกวงไห่แข้งระดับซูเปอร์สตาร์ของทีมชาติเวียดนามลงมาเปลี่ยนเกม แต่สุดท้ายทั้งคู่ไม่สามารถทำประตูเพิ่มได้เป็นซีนเปิดบ้านเสมอกับโป FC ไป 1-1 นะครับ ก็เรียกได้ว่าเหงียนกวงไห่นะฮะลงมาแค่ 5 นาทีเท่านั้นเองนะครับโอ้โห ก็บทสรุปนะครับดูแล้วไม่น่าจะ ได้ไปต่อแล้วครับแบบนี้นะฮะขนาดเล่นอยู่ในดิวิชั่นที่ต่ำที่สุดของฝรั่งเศสนะครับยังได้เป็นแค่ตัวสำรองนะฮะ สุภโชคแนวรุกทีมชาติไทยนะครับเปิดใจผ่านสื่อที่ญี่ปุ่นหลังเกมอุ่นเครื่องถล่มเอาชนะคู่แข่งยับสุภโชคสารชาตินะครับลงทีมล่าสุดกับต้นสังกัดคอนโซเลซัปโปโรในแมตช์อุ่นเครื่องถล่มเอาชนะคู่แข่งไปถึง 8-3 เป็นการเตรียมความพร้อมก่อนลงสนามนัดสำคัญในศึกดาร์บี้แมตช์ฮอกไกโดคอนโซเลซัปโปโรเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซโรโซโอซาก้าทีมของชวัตวีรชาติในวันที่ 2 กันยายนนี้ที่สนามซัปโปโรโดมหลังจบเกมครับสุภโชคสารชาติได้เปิดเผยกับสื่อของญี่ปุ่นถึงการเตรียมความพร้อมของทีมก่อนแมตช์สำคัญซึ่งมีผลต่อการลุ้นหนีการตกชั้นโดยสุภโชคระบุว่าหลักๆโค้ชบิซ่าเน้นมากขึ้นซ้อมมากขึ้นพยายามปลุกจิตวิญญาณนักสู้ของทุกคนให้มีความกระหายในทุกๆเกมส่วนตัวสภาพร่างกายปกติไม่ล้าไม่เจ็บฟิตสมบูรณ์ดีขณะที่เป้าหมายของผมก็คืออยากมีโอกาสลงสนามเยอะๆขึ้นและอยากพาทีมเก็บชัยชนะในทุกๆนัดที่เหลืออยากทำให้แฟนๆซัปโปโรและแฟนบอลชาวไทยมีความสุขนะครับนี่คือบทสัมภาษณ์ของสุภโชคล่าสุดนะครับต้องมาลุ้นกันนะครับในวันที่ 2 กันยายนนะครับที่จะพบกับทางด้านของเซเรโซโอซาก้าสุภโชคจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงไหมนะครับซ้อมดีนะครับแล้วก็การลงไปเล่นเป็นตัวสำรองก็โชว์ฟอร์มได้ดีนะครับเหลือแค่โอกาสเท่านั้นเองนะครับบอลไปที่โค้ชมิซ่าให้ลงเล่นเป็นตัวจริงด้วยนะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ 31 สิงหาคม